สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Quick Guide IT EP 41 หรือ EP 41 ครับสำหรับ Quick Guide IT EP นี้จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับวิธีเลือกเครื่องมือแล้วก็เปลี่ยนโหมดใน Gemini นะครับ พร้อมแล้วก็จะกดเข้ามาที่
New tab. Google.
Gemini Gemini
Gemini
.google.com
.google.com.
พร้อมแล้วก็จะกด Enter
Gemini.Google Gemini document. Main landmark.
เรียบร้อยครับเปิด Google Gemini ขึ้นมาเรียบร้อย หลังจากนั้นนะครับ เราจะยังไม่ได้ป้อนพร้อมให้กดตัว B boy
Navigation landmark.
ออนพรอมเปิดเมนูอัปโหลดไฟล์
เจอเปิดเมนูอัปโหลดไฟล์ตรงนี้ ก็เอาไว้ให้เราอัปโหลดไฟล์หรือเชื่อมไปยัง Notebook LM นะครับ
เครื่องมือ
Button.
เครื่องมือ พอเรามาเจอเครื่องมือก็ตรงตัวเลยครับ กด Space Bar เข้าไปนะครับ
Deep research toggle button not pressed.
ก็จะมี Deep Research
สร้างวิดีโอ
Via.
สร้างวิดีโอ
สร้างวิดีโอ
Via.
3.1
VO 3.1 ตรงนี้ก็จะมีขึ้นมาเฉพาะผู้ที่ใช้งานแบบมีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็คือเสียค่าบริการตั้งแต่แบบ plus ก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ
สร้างรูปภาพ
Toggle button not pressed.
สร้างรูปภาพ
Canvas toggle button not.
แล้วก็ Canvas นะครับ
การเรียนรู้แบบมีคำแนะนำ
Toggle.
การเรียนรู้แบบมีคำแนะน
เลเยอร์ภาพ
Labs toggle button not no next button.
ำโอ้
การสร้างรูปภาพ
มีเครื่องมือเยอะเลยนะครับ
Toggle.
สร้างวิดีโอ สร้าง
Canvas toggle button.
ผมก็จะลองเปิดมาที่ Canvas กด Space Bar
Main landmark.
หลังจากนั้นกดตัว B boy
เปิดเมเครื่องยกเลิกเปิดตัวเลือกไมโครโฟน
No next button.
เปิดตัวยกเลิกการเลือกเปิดตัวเลือกหมด
Grouping.
การคิด
Button.
มาเจอเปิดตัวเลือกโหมดกด Space Bar ครับ
การคิดแก้ปัญหาที่ซับซ้อน
Radio menu item check collapsed.
2 3
ครับ เราก็สามารถที่จะเลื่อนลูกศรสลับโหมดต่างๆได้เลยนะครับ
Pro.
ใช้เวลาคิดนานขึ้นสำหรับคณิตศาสตร์และโค้ดขั้นสูง
Radio menu item not checked collapsed.
คณิตศาสตร์และโค้ดขั้นสูงครับเป็นโปร
3 3 รวดเร็ว ตอบอย่างรวดเร็ว
Radio menu item not checked collapsed.
1การคิด
Pro.
ใช้เวลาคิดนานขึ้น
Main landmark.
ออนพรอมที่นี่
Edit multi-line.
ครับ
มา
ก็ในกรณีที่เราจะสร้างเกมอะไรต่างๆ ก็อาจจะเลือกใช้แบบโปรก็ได้นะครับ เพื่อคำตอบที่ได้ผลตามต้องการมากขึ้น แล้วก็เป็นการคิดขั้นสูงนะครับ ก็คือโปร วิธีการเลือกโหมดก็แค่เลื่อนลูกศรไปยังโหมดที่ต้องการ แล้วก็จากนั้นกดปุ่ม Enter นะครับหลังจากนั้นวิธีการป้อนพร้อมนะครับ ก็
ออนพรอมที่นี่
ทำได้ตามปกติเลยนะครับ เราก็กด Enter เราจะรู้ได้อย่างไรว่าตอนนี้เราใช้โหมดไหนอยู่ ก็คือให้กดตัว B boy มาที่
เปิดเมเครื่องมือยกเลิกเปิดตัวเลือกหมด
Grouping Pro button.
เปิดตัวเลือกโหมดนะครับ ถ้าเขาบอกว่า Pro แสดงว่าตอนนี้เราใช้ Pro อยู่ ในขณะเดียวกันครับ เครื่องมือก็เช่นกัน
ยกเลิกการเลือก
Canvas button.
ยกเลิกการเลือก Canvas นะครับ ถ้ามีคำนี้ก็แสดงว่าเราเปิด Canvas อยู่
เครื่องมือ
Button agent.
คำถามแรกๆ เราอาจจะเลือกโหมดนี้ พอคำถามต่อไปเราอาจจะเลือกอีกโหมดหนึ่งนะครับ อยู่ในแชทเดียวแชทเดิมก็ได้เช่นกัน ก็เป็นเทคนิคการเลือกใช้โหมด ก็จะทำให้การใช้งาน Gemini นั้นตอบโจทย์กับความต้องการมากขึ้น ผู้ที่ใช้งานแบบฟรี ก็จะได้สงวนโควต้าเอาไว้ใช้แบบ Pro หรือแบบ Thinking แบบการคิดกับงานที่ซับซ้อนที่ตอบโจทย์กับความต้องการมากขึ้นนะครับ ซึ่งการเลือกโหมดเพื่อใช้ประโยชน์จาก Gemini ในโหมดต่างๆ เขามีให้เลือกอยู่ 3 โหมดในตอนนี้นะครับ ก็มีวิธีการสลับโหมดที่ง่ายแบบนี้นะครับ Quick Guide IT นำมาสาธิตนำมาฝากคุณผู้ชมกันสำหรับ EP นี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ